โอ้ วันนี้เราจะมา บอลกันดีกว่า muck this is muck เออเราก็ขุดทอง หาตังค์ไปก่อน ขุดไปก่อน อ่า แล้วเราก็เผา อ่า เรียบร้อย จบเกม อ่า ยัง ก็หาหมู่บ้านก่อน ต้องหาหมู่บ้านก่อน หมู่บ้าน หมู่บ้าน แผนที่ โอ้โห อยู่กลางแมปเลย ดีจริงๆ หาหมู่บ้าน เฮ้ย วิ่งช้าจังล่ะ เฮ้ย โอ้โห สเตมิน่าหมดละ จบกัน อ้อ ขึ้นไม่ได้อีก อืม โอ้โห ขึ้นไม่ได้อีก โอ้โห แหลก รูทครับ รูท รูทของ รูท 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 โอ้โห เนื้อดิบ เหมือนจะเจอหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่หมู่บ้าน อะไรวะน้า เหมือนจะเจอหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่หมู่บ้าน หายาวๆ ปึ๊บ เปิด กล่อง อ่า นี่ เปิดข้าม เปิดข้ามกำแพงด้วย อ่า เยี่ยม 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 โคตรโหด ได้ตังค์มาแล้ว เสร็จปุ๊บ เราไปเปิดกล่อง เปิดกล่อง ได้อะไร โอ้โห ได้ถั่ว เยี่ยม ได้ถั่ว ถั่วบวกอะไร บวก อ๋อ ลด ค่าอาหารลดช้า ไป ต่อ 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 กล่อง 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 ปึ๊บ จรวดเหรอ เจ็ตแพ็ค to the moon ว้าว to the moon อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ สนิเกอร์ เฮ้ย เอาเว้ย ยาสีฟ้า โอ้โห แอปเปิล เห็ดอะไรกินให้หมด มีเห็ดอะไรกินให้หมด เออ แอปเปิล ไม้ แอปเปิล แล้วก็ไม้ โอเค อันนี้เป็นกำแพงไม้ เอาละ ตามหาหมู่บ้าน ตามหาหมู่บ้าน บ้าน หมู่บ้าน อ้าว ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย น้ำมัน ใช่หมู่บ้าน โอ้โห อาทิตย์ อุ้ย ไม่ใช่หมู่บ้าน แต่ของเยอะอยู่ เอาเรื่องเนี่ย ครับ จังหวะนี้ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย มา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  อืม ฟาด เข้าจังจัง มาดิ มาดิ โอ้ย เยอะจังเลยเฮ้ย อาหารหมด อาหารหมด แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เฮ้ย เยอะจังเลยเฮ้ย อืม นี่ฟาด ฟาด ฟาด ฟาดเข้าไป มาดิ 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 โอ้โห เปิดกล่องเลย นี่ ได้ยาอีกแล้ว ว้าว มาดิ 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 เท่าไหร่กันเชียววะ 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 ฮะ เท่าไหร่กันเชียววะ นี่ มามา เริ่มละ เริ่มห้าวละ เริ่มห้าวละ งั้นเสกบอสหน่อยดีกว่า ก่อนจะเสกบอสตี หมวกโรบินฮูด มา อืม กินแอปเปิลโชว์เลย อืม ตี ฟาด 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 ฟาดอีก ฟาด ฟาดดี อะไรมาจากไหน มาจากไหน ฮะ มาจากไหน มาจากไหน โอ้โห ไม่เห็นจะเท่าไหร่นี่ว่า เปิดกล่องละ เปิดกล่องต่อละ โอ้โห ใหญ่อีกแล้ว มาเสกบอสอีก โอ้โห เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย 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 แรง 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 อัน อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ จุก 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 อืม อ่าพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ โอ้ โอ้ ตัว ตัวอีกแล้ว เอ๊ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย มา ขอสักตั้งเว้ย โอ้โห มาทำอะไรพี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ เฮ้ย โอ้โห มา เท่าไหร่กันเชียววะ การเดียนเนี่ย มา ยืนตีเลย เฮ้ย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  หลบหลังต้นไม้ ฮึบ นี่ ทำอะไรไม่ได้หรอก ทำอะไรไม่ได้หรอก มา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  มา ตีซะหน่อย มา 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 เฮ้ย อุ้ย โอ้โห เกือบ โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย ไม่ได้ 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 นี่ไม่ได้ นะครับ ไม่ได้ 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 โอ้โห ฟาด จะตาย บึ้ม เรียบร้อย จบเกม จบเกมเลย โอ้โห